เพลงเพลงแต่สองเพลง
เออ
ก็ก็ต้องสองเพลงมาคู่กันใช่ไหมคนละเพลง
เอา
คนละเพลง
สองเวอร์ชัน
เอาอย่างนั้น พรุ่งนี้พรุ่งนี้แล้วก็หมอหนุ่มกับ นี่ทำเลยนะเออแต่งตัวแล้วก็
ครับ
อืม
จะทาเล็บไหมนี่
ก็เขาบอกให้แต่งชุดครับเราบอกว่าชุดที่อยู่ในตู้เอา
เออถ้าถ้า ถ้า
โอ้โหสบายเลยนะ
ออกมา
เออถ้ากระบอกทาเล็บก็ทา
สบายเลยนะ
มันไม่ไหม้หรอก
ไปเลย
อ๋อต้องทาเล็บต้องหาไอ้ที่ทาเล็บ
เออทาไปเลย
มันต้อง
เนาะ
เออทาไป
แต่งหน้า
สีแดง
เลย
ทาปากด้วยนะ
เขามีเครื่องทาเครื่องอุปกรณ์เต็มเลยอยู่นะ
เออแป้งก็ทาไป
อ๋อ
มีอุปกรณ์
เลย
อ๋อแป้ง
อ่ะ
เออทำทำ
เติ้งอะ
เขาบอก
เลย
ทา
ถ้าไม่แต่งเนี่ยเขาจะเอาผู้ชายไป
ด้วย
อ๋อ
เมื่อคืนนี้ผมไม่เปิดกล่องเนาะ
ใช่
เพราะว่า
คือเรา
มีเครื่องสำอางเต็มเลย
ไปอาจจะไปลบหลู่หรือไปนอนทับอะไรของเขาตรงนั้นเนาะ
เราไม่ให้หรอกเราไม่ให้หรอก
ขนตรงขนตามีหรือเปล่า
เมื่อคืนนี้ผมพก
อ่า
เพราะ
ไม่ได้
ทำตามทำตาม
วีออสอ่ะเคยนอนอยู่หน้า
เออ
หน้าอะไรแม่โสระพีแกเคยนอนอยู่
แต่งแล้วก็เขียน
แต่งนะ
ที่นั่น
คิ้วทาปากก็
ต้องแต่งให้เหมือน
เขาเคยนอนพักอยู่
พอแล้ว
นะ
ที่นั่นนะครับ
มันต้องแต่งเหมือนอยู่นะ
แล้วก็เขาอาจจะนอนแบบไม่ได้ว่ากล่าว
ว่าวกาวว่าวกาวจุดธูปไหว้อยู่
ว่ากล่าวด้วยเหรอ
นะ
จุดธูปไหว้ขอ
นอนนานหรือยัง
ฮะ
นอนนานหรือยัง
นานแล้ว
ทำไมมันใจกล้า
กี่เดือนแล้ว
ตั้งแต่ผมมาใหม่ๆนี่แหละ
ตั้งแต่มาใหม่ๆเลยนะ
อ๋อลุงเขาไปนอนเนี่ย
อ่า
ไม่คือดีแล้ว ดีแล้วที่เจ้าที่เขาเตือน
ตั้งแต่เดือนกุมภาแล้ว
อ่า
ที่เขาเตือนเรา เออก็ดีแล้วนะ
เพราะว่าตอนนั้นวีออสไม่มีบ้านอยู่แกแกไปนอนอยู่ตรงแม่โสระพี
เออ
อ้าว
เอาเอา
อ้าว
เอาดีๆนะทำมันเลยนะ
นี่นะ อ่าอ่า
เดี๋ยวตากลับก่อนเด้อ
โอเคครับนะครับต้องปรึกษาผู้ใหญ่นะครับไม่ได้นะครับ
อ้าว อ่า หมอหนุ่มฝันก็
ขาลุงแล้ว
ได้คอนเทนต์
นู่นนู่น
แต่งสาวนะครับ
รถ
สายพานหลุดหรือเปล่า
สายพานมันหลุด
ก็แต่งก็แต่งนะครับ เสียงก็แต่งอยู่
สายพานมันหลุดแล้วนะหวานแล้ว ไอ้เครื่องรถใหม่ๆทำไมสายพานหลุด
อ่ะ อีกรอบหนึ่งเพิ่งมา
เอาแล้ว
ครับอ๋อก็พรุ่งนี้เลยเริ่มต้นเลยเพราะว่าผู้เฒ่าผู้แก่บอกแล้ว
เก้าวัน
เพราะว่าวีออส
ใครอยากเห็นพี่ออสแต่งหญิง
แกนอนแล้วคลุ้มคลั่ง
อืม
ตอนตีสอง
เอาวิกเอาวิก
ครับ
แล้วหมอหนุ่มอยู่ในเต็นท์เนาะ
เอาวิกวิกผมไหม
อืม
แล้วผมก็ตกใจว่าวีออสเป็นอะไรเนี่ยแล้วผมก็วิ่งไปข้างหลังเลยเพราะผม
อืม
ตอนเย็นใช่ไหมตอนเย็น
กลัวว่าคนคลุ้มคลั่งไม่ได้กินยาหรืออะไรเปล่ามันเนี่ยนะ
ไม่ได้ตอนเย็นนี้ต้องสวดมนต์
อืม
เราไม่ได้ว่าเพื่อนนะ
อืม
วันนี้วันนี้สวดมนต์นะสวดมนต์ทุกตอนทุ่มหนึ่งนะวันนี้สวดมนต์ลุงก็
พอมาแกตาเหลือก แล้วผมจะไปตามคนมามาตีสองตีสามแล้ว
อืม
ปรากฏว่าสักพักหนึ่งแกก็สลบไปวีออสตรงตรงเปตรงนั้นน่ะ
ชวนสวดมนต์นะ สวดมนต์อีกนะคืนนี้
อืม
แล้วผมก็นอน เพราะว่าเรากลัววีออสแล้วตื่นเช้ามาวีออสก็หายไปแล้ว
อืม
พอมาปุ๊บเราก็ เราก็ไม่ได้พูดกับใครใช่ไหมครับนอนอีกวันหนึ่งฝัน ว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเขามาเข้าฝันแล้วนอนกดทับหมอหนุ่มในเต็นท์ลุกไม่ขึ้นเลยเขาบอกต้องเอาชุดไทยใส่ถวายเขาเก้าวัน
อืม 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 อืม
ถวาย พ่อปู่และก็แม่โสระพี
ครับ
ทั้งเก้าวันแล้วถ้าวีออสกับผมไม่งั้นเขาจะเอาไปเอาไปทั้งคู่แล้วต้องทาเล็บแดงด้วย
อืม
คือต้องแต่งหญิงเหรอ
ต้องแต่งหญิงครับไม่งั้นเขาจะเอาไป
ก็เอาชุด ชุดที่อยู่ในตู้มาแต่ง
ในตู้ของแม่โสระพีแล้วต้องต้องไม่ซ้ำด้วยนะ
อ๋อเก้าวัน ไม่ซ้ำ
ไม่ซ้ำด้วยมีกี่ชุดก็แล้วแต่
ครับ มีกี่ชุดก็แล้วแต่แต่ต้องไม่ซ้ำเก้าวัน
อ่าต้องแต่งไม่ให้ซ้ำใช่ ถ้าไม่ซ้ำก็คือเก้าเก้าก็สิบแปดสิบแปดชุดใช่ไหม
ครับ
อยู่ในนั้นจะไปถึงหรือเปล่า
เกินเกิน
ถ้าเกินไม่เป็นไรขออย่าแต่งและไม่ให้เหมือน
ครับ
แต่บางทีไซส์อาจ
ครับ
ครับ
จะเล็กมากนะ
ก็คงไม่เป็นไรขอให้แต่งเป็นหญิงไม่งั้นก็ถ้าเราไม่ทำตามผมก็กลัวเนาะ
อาจจะได้แค่สบาย
เขาจะเอาผู้ชายไปก็คือผมสองคนเพราะว่า
อืม
ผมถามวีออสแล้ววีออสอ่ะเคยนอนอยู่ที่แม่สรพีมาก่อนเมื่อเดือนกุมภา
ครับ
นอนตรงนั้นเพราะวีออสไม่มีบ้านนะเนาะตอนนั้นน่ะ
อืม
ผมก็เลยแล้วผมก็มานอนตรงเต็นท์ด้วยแล้วผมก็ไม่ได้จุดธูปอะไรเลย
ขอบคุณมากนะครับ
แล้วไม่เคยจะ อ่าขออนุญาตเลยเลยนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์น่ะแรงว่าผมก็โดนแล้วล่ะ
ครับ อืม
นอนกดทับลุกไม่ขึ้น
อ๋อ
เพราะว่าสังเกตไหมใครมาเรียกหมอหนุ่มอ่ะหมอหนุ่มตื่นแล้วถึงสี่โมงเย็นไอ้สี่โมงเช้าใช่ไหมลุกไม่ขึ้นเลย ผมก็เลยเอะใจเลยว่าสงสัยจะใช่เลย ผมก็เลยเริ่มกลัวแล้ว ผมก็เลยไปบอกตาชาญเป็นผู้เฒ่าผู้แก่เนาะตาชาญบอกว่าถ้าเขามาบอกนะสมควรจะทำตาม
ครับ
อืม
เพราะว่าสิ่งเร้นลับหรือว่าสิ่งที่เราไม่เชื่อถือหรืออะไรแล้วแต่อย่าไปลบหลู่
ครับ
เราควรจะทำตามดีกว่าวีออนเนาะเพราะเราก็กลัว
นั่น
ครับพอดีก็ปรึกษาลุงแล้วก่อนปรึกษาลุงก่อนนั้นแล้วเลย
ปรึกษาผู้ใหญ่แล้ว ครับ
ครับ
มาถามตาชาญดูว่า
ครับ
ครับ
ใช่
ตาชาญจะให้แค่นำแนะนำยังไงทำยังไง
ใช่ใช่ เพราะว่าเราชอบไปเยี่ยวแถวๆนู้นด้วย
นะ
อ้าว
แถวๆป่าที่ใกล้ๆเนี้ยของผู้ชายเราก็ไม่ได้ยกมือไหว้นะ
ป่านู้นนะ
อืม
ผมก็เลย เอ๊ะทำไมผมโดนกดทับหลายครั้งแล้ว ตั้งแต่วีออสคุ้มข้างวันนั้นน่ะ
อืม
ก็เลย
อ๋อ
ขอเข้ามาหลายๆอย่าง บอกว่าเดี๋ยวมอนอนฝันเดี๋ยวใส่ชุดไทยของแม่โสระพีที่เขาเอามาถวายกัน เขาบอกให้ใส่เก้าวัน แล้วก็ใส่ห้ามซ้ำ
ครับ ครับ
แล้วให้ทาเล็บแดงที่ผมฝันมาสองครั้งเลยเหมือนกันเป๊ะเลย
ต้องใส่ทั้งวันไหมพี่หนุ่ม
ครับ
ใส่ทั้งวันไหม
ใส่ใส่รำเฉยๆไหม
ใส่ลำครับ
ใส่เฉพาะลำ
อ๋อเฉพาะใส่รำ
ใส่ลำครับใส่ลำมีตรงแม่โสระพีกับปู่ปาริจิตแล้วแต่จะลำ
โอ้ถ้าใส่ทั้งวันก็มันก็
อ่า
ลำตรง
อึดอัดนะ
สลับไปอืม
ไหนก็ได้แต่ให้ให้ครบทั้งสองคนสอง
เอาแล้ว
สองที่
สององค์สองที่
ครับ
ผมก็เลยคิดในใจว่า
ลุงเขาออกมาแล้ว
เนี่ยแหละครับ สิ่งลึกลับมันจะจะมีจริงเนาะ
ใส่ชุดขาวมาเลย
อ่า
ถ้าเราไม่แต่งหญิงมันก็อันตราย
แสดง แสดงเมื่อเมื่อกลางวันก็ถีบไปแล้วที่หนึ่งครั้งอ่ะ
ใช่ครับ
ที่หงายท้องหงายไส้ไปน่ะ
อ๋อใช่ใช่หมอหนุ่มหงายท้องไปเที่ยวแล้วครับ ที่ตรงนั้นนะครับ
อ่า
อ่าหงายท้อง
ล้มครับ
อ่าอยู่ดีๆก็ล้มอ่ะ
ล้ม ล้มไปเลยพี่แดงเห็นอยู่ครับ
อ่าถีบเลย
เหมือนโดนโดนถีบสักอย่างตกไปที่ตรงนั่นเลยครับ
อ่า เออหงายท้องหงายไส้ลงไปเลย
แสดงว่านั่นแหละครับเขาเตือนมาแล้วว่าต้องรีบ
ต้องรีบแล้วนะนี่เขาเตือนมาแล้วนะ
เพราะว่ามันเป็นวันโกนด้วยเนาะ
อ่า
วันโกนแล้วก็มาเป็นวันพระต่อใช่ไหมครับนั่นแหละครับ
อ่าใช่
พรุ่งนี้วันโกนนะ
พรุ่งนี้วันโกนด้วยครับ
โอ้โหเป็นไงแรงด้วย
ขอฝากบุญด้วยนะครับ
แสดง
แรงด้วย
ขอฝากมา
ว่าเขาต้องการให้พรุ่งนี้เลย
โอ
ครับ
นะครับ เดี๋ยวพรุ่ง้นี้ก็จะเห็นพี่ออสกับหมอหนุ่มแต่งชุดไทยที่อยู่ในแม่โสระพีก็คือมีสบายมีอะไรเหมือนแต่งเป็นหญิงนะครับ
เอาละ คืนนี้สวดมนต์กันนะ
เป็นไง
เอฟ ซี ถามว่าฝันเมื่อไหร่
อ๋อ
ฝันเมื่อเมื่อคืน
ที่ฝันอะ
มีลูกโป่งไหมลูกโป่ง
กับเมื่อคืนวานครับ
คือ
สอง
มาใส่
สองคืนฝันติดกันเหมือนกัน
สองคืนติดต่อนะครับครับลุกไม่ขึ้น
อ๋อ
สังเกตว่าหมอหนุ่มไม่ได้ตื่นเช้าเลยนะตื่นสายเลยนะครับลุกไม่ขึ้นครับ
แต่คืนนั้นน่ะคืนนั้นที่ผมผวาน่ะ
ครับ
ครับ
อืม
คืนนั้นที่หมอหนุ่มนอนนอนเปผมนอนเปแดงอ่ะ
ครับ
ผมฝัน
ครับ
ผมฝันว่าจะมีผู้หญิงเดินเข้ามาเดินเข้ามาจะมาลูบเราผมก็ตกใจสะดุดสะดุ้งสะดุ้งตรงเปน่ะผม
อืม
เหรอ
ครับ
พลิกซ้ายหัว
เอาจะตกดิ
มองหนุ่มได้ยินเสียงผม
อ่า
ครับ
น่าจะวิ่งหนีมาผม
วิ่งหนีครับวิ่งหนีครับ
ผมลุกขึ้นมาเสลือมตามอง
อ่า
ไม่มีหมอหนุ่มไม่อยู่แล้ว
อ่า
ไม่ใน
ครับ
นึกว่าเป็นหมอนม
แค่ ผมเสลือง
ไม่ใช่ครับ
ผมนึกว่าหมอหนุ่มมาทำมาแกล้งผม
อ๋อนึกว่าเป็นหมอนม
อ่า
อ่า
เสลืองตาไม่เห็นหมอหนุ่มแล้วตรงกระแค่เลย
อ้าว
หายไปแล้ว
ก็กลัวสิงั้นอ่ะเอาไปใช้วัวพอหลับไปอีก
อ่าผมก็เผลอหลับไปอีกที่หนึ่งแล้ว สักพักหนึ่ง
ตีสองนะครับตีสอง
สักพักหนึ่งผมก็ตื่นขึ้นมาเลยเดิน
ครับ
อ๋อโอ้โหพูดพูดแล้วขนลุกอันนี้นะ
เดินกลับบ้าน